อ๋อ ได้ทำการมาถึงที่แล้วครับ ที่หมาย สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3 ครับ โอ้ ใส่เหล็กฉากข้างในครับ เหล็กฉากก็ใส่เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือบังโคลนตัวหลัง เดี๋ยวเอาเหล็กไปขายให้หมด ตัวนี้แล้วก็ยางกระทะ โอ้ ยางตัวนี้ยังใช้ได้หรือเปล่านี่ โอ้ กล้าใช้ไหมนี่ นี่ กล้าใช้ไหม ข้างบนก็ฉีกครับ ถ้าได้เปลี่ยนก็ตัวนี้น่าจะได้เปลี่ยนเหมือนกันนะ ยางสองเส้น กระทะสองใบ ก็เหลือตัวนี้ ต่อสายลม แล้วก็สายไฮดรอลิกมานี่ ไอ้ตัวนี้เสียไหมเนาะ ตัวนี้น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง ได้ทำการดัดให้มันตรง เมื่อก่อนมันเบี้ยวครับ อันนี้น่าจะรอยเชื่อมใหม่นะเนี่ย มันจะทนไหมเนาะ แล้วเขาเสริมเหล็กมาอีกอันหนึ่ง อันนี้เมื่อก่อนมันเบี้ยว นี่ก็ยังรู้สึกว่าเบี้ยวหน่อยๆ นะ เขาเป่าเคาะเอา ตัวนู้นไม่แน่ใจว่าจะแข็งแรงเปล่า ตัวนู้นนะครับ ที่ใส่ฝาข้างตรงเสา ก็ดามใส่เสร็จแล้ว แล้วก็เปลี่ยนไฟใหม่ ไฟตัวนี้ใหม่ ได้เหล็กเอาไปขายอีกแล้ว ต้องขอเถ้าแก่ก่อน อ๋อ นี่ไงบังโคลนที่จะใส่ตัวหลังตัวนู่น ถ้าใส่นะผมว่าใส่สองอันเลยดี ถึงจะดีนะ บังโคลนก็นั่นน่าจะอีกตัวหนึ่งที่จะใส่ ยางฝั่งนี้ก็ยังสภาพดีอยู่ครับ ใส่เป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้ อ้าว ตัวนี้ยังไม่ได้ขันเลย เขายังไม่ขันให้ ใส่แล้วแต่ยังไม่ขัน โอ้ย โอ้ ต้องเชื่อมตัวนี้ด้วย เดี๋ยวบอกให้เขาเชื่อมตัวนี้ด้วยนะ นี่ ตัวนี้ก็ต้องเชื่อมนะ นี่ นี่ เป็นรอยร้าวเนี่ย ต้องเชื่อม ถ้าไม่เชื่อม ไม่งั้นหลุดแน่ คานเนี่ย อะไร ฮะ ทำไมอ่ะ จริงนะ กินหมดเมื่อกี้เอง ก็อาจจะไม่ได้กลับบ้านครับ น่าจะได้ไปชนเลย ผมว่าผมจะไปชนเลยครับ สงกรานต์ไม่ได้กลับบ้าน จะลง ไปเล่นน้ำที่ชล เล่นน้ำทะเล โอ้ น้ำท่วม อยู่โคราชครับ ถ้ามาก็มาถึงตั้งแต่เที่ยงคืนแหละ ถ้าจะมาจริงๆ เลยจอดนอนก่อน จอดนอนอยู่แถวๆ ประโคนชัย เลยแยกประโคนชัยมาประมาณ 5 กิโลอะ 5 กิโลกว่าครับ เห็นลานกว้างเลยก็จอดนอน เถ้าแก่ก็หลับแล้วเลยไม่ได้เติมน้ำมัน เราก็จอดนอนรอ ตอนเช้าค่อยออกมา ก็ออกมาประมาณ 6 โมง ออกมาเติมน้ำมัน มาถึงนี่ก็ประมาณ 10 โมงกว่าครับ 10 โมง ตัวแม่มันน่าจะไม่ได้ใส่นะ ใส่เหล็กฉาก เพราะไม่ทันแน่ ถ้าใส่เหล็กฉากด้วยนะครับ ผมจะบอกเขาว่าไม่ใส่ดีกว่า เหล็กฉาก เอาแต่ทำพวกนี้ให้มันเสร็จให้มันจบ ก็จะได้ไปชลเลย ก็ช่างยังไม่มา รอช่างก่อน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ